ฮะ
Sonntag war noch kein Eis auf dem Wasser. Da war ich extra mit Joshua gucken.
อ่าฮะ
Da war noch nichts. Da war noch alles offen.
เออ กำลังเดินอยู่เนี่ย
Da kannst du bestimmt noch nie raufgehen.
มาตุ มาโรงพยาบาล มาตรวจ ตอนนี้ น้ำ เป็นน้ำแข็งหมดละ เป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ยริมน้ำ ต้องใส่หน้ากงหน้ากากกันเป็นแถว มาเดินน้ำ นี่น้ำแข็งได้ในข้างหน้านี่ เป็นน้ำแข็งหมดแล้ว ในน้ำได้เนี่ย <laughs> แม่น้ำก็เป็นน้ำแข็งหมด เป็นน้ำแข็งหมดแล้ว เดินดูหน้า ข้างหลังเป็นน้ำหมดเลยนกก็อยู่กับน้ำ เรือก็อยู่นะ ข้างหลังก็เรือเรือจอดอยู่นะ เด็กน้อยเสียดู คนก็ออกมาเดินเล่นนิดหน่อยในข้างหลังก็โรงพยาบาล เสียก็ยืนอยู่นั่นเสีย ฮะเสียอุบก็ยืนอยู่นี่ รถยาหุยหุยอยู่ นี่ข้างหลังข้างหลังนี่เป็นหน้าเป็นน้ำตอนนี้เป็นน้ำแข็งมัน ฮะ ไปแต่อุบเล้าเฟินอุ่นดันได้เกณฑ์ได้ยิน นึกสลึกวะเด้อ
Wir jetzt so lang gehen können.
ฮะ
Auch da lang gehen können jetzt.
เนี่ยได้ยินเอาบูทโอเด้อ
Ja, da auch.
นี่เอามาไว้แต่เล้าเฟิน ฮะ ไว้จะออก ข้างหลังก็เป็น
Weil wir jetzt hier hinten rausgegangen sind.
น้ำแข็งหมด ฮะ
Weil wir jetzt hier hinten rausgegangen sind, das ist hier näher.
อือฮึ แต่น้ำแข็งน้ำแข็ง หิมะหิมะ เต็มเลยตอนนี้ ป่ากำลังเศร้า อีกหนึ่ง อาทิตย์เราจะกลับเมืองไทยแล้ว
Ja, da sind die Boote, dass sie die Boote nicht weggemacht haben, die gehen noch kaputt im Eis.
เนี่ยโวแวก
Die Boote?
เออ
Ja, die machen sie dann immer hier auf dem Land.
แหว geht nicht, oder?
Damit, damit das Eis die nicht kaputt macht. Gerade da drüben, die Kleinen.
ข้างหน้าเนี่ยเรือจอดอยู่